สวัสดีค่ะทุกคนอารมณ์ใหม่มิงลาบาဒီနေ့တော့เบရုံလေးပဲยုံแน่တင်ဆိုတော့စက္ကလုံနေ့နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့แชร์ရင်လုတ်ပြီးมาဖြစ်ပါတယ် ทำได้แค่นี้เองทำได้สุรากาเลົ่นနိုင်ねแค่นี้เองเดี๋ยวပဲអ៊ីងဆိုတဲ့စကားလုံးကပုံမှန်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကိုတိုင်းလို့အတိုပြရပါတယ်ဒီနေရာမှာတော့အင်းဆိုတာကအရှေ့ကခဲ့နေကိုပို့ပြီးတော့အလေးပေးတဲ့သဘောနဲ့ထည့်ပေးတာခြင်းဖြစ်ပါတယ်ทําได้แค่นี้เองเดี๋ยวပဲเลົ่นနိုင်ね เหลือเงินอยู่เพียงแค่100บาทเหลืออยู่สุลากะเจนโดเดเงินสุลากะร็อปัาเพียงแค่สุรากะร็อปอัตเลาเบสุเรติเบบะหนึ่งร้อยบาทสุลากะรอปัตยาอุเปราบะปัตยาเบสเจนโดเดสุเรติเบบะเหลือเงินอยู่เพียงแค่100บาทปัตตยาเบสเจนโดเด ฉันมีเธอเพียงคนเดียวฉันง่ามามีชีเดเธอเนเมเพียงคนเดียวสุรากะแต่ยาวตาตะยาวเป๋หรอเดียาเป๋ยเนฉันมีเธอเพียงคนเดียวง่ามาเมนตะยาวตาชีดาชีเดหรือดิเบยปแค่เค <of> ็ดก็เหนื่อยแล้วแค่เค็ดก็สุรากะเส้นสายอย่างเน๊ะเหนื่อยแล้วมอในบี ด้วยเนเดโมนิว <substit uting foreign language> ิโซเรดิเบลเปียวชนะวะแค่คิดก็เหนื่อยแล้วเขาพูดความจริงเท่านั้นเขาตูกะพูดเปียวเรความจริงแมนตายาแมนนาโกเท่านั้นสุลากาเบลูเดเบียบะเดตินี亚马เขาพูดความจริงเท่านั้นตูแมนนาโกเบเปียวดาแค่ถามเฉยๆแค่สุลากาโรเบยงเบอแนวก็เฉยๆสุลากาโร ဒီအတိုင်းလို့ပြောနေတာပါ။ tham ဆိုတာကတော့မိကြီးတာခဲ tham ချင်းချင်းဆိုတော့ဒီတိုင်းမိကြီးတာဒီတိုင်းမိကြီးရုံပဲဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါခီဘန်းมีเตแมวที่บ้านไอ้หมามีရှိတယ်เตแมวจောင်เบเตဆိုတာကတော့ပုံမှန်အများအဖြစ်ဒါပဲမြဲလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါမယ်။တခြားဝါကျတွေမှာတော့เบဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါပဲเนาะ။ทีบ้านมีเตแมวไอ้หมาจောင်เบရှိတယ်